นอนไม่หลับ บางทีพูดไปผิดไปบางทีโมโหไปกลับมาก็เสียใจเนาะ ไม่ควรพูดก็รู้อยู่ ต่างคนต่างก็เข้าใจกันแหละ อย่างพี่หนูเนี่ยไม่เคยทะเลาะใคร ยิ้มตลอดใช่ไหม
พี่หนูสายหวานอยู่แล้วครับ
ฮะ
พี่หนูสายหวานอยู่
สายหวานนะ นั่นมันสายสายสาย dark เหรอสายดำเหรอ ขี้โมโห อันนี้ไม่อันนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เราเป็นคนค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะ คิดเร็วทำเร็วอะไรทำนองนี้นะบางทีก็ถูกอาจจะไม่ไม่เหมาะสม แต่เราดูที่ผลงานที่มันออกมาก็โอเคแล้ว บางครั้งก็ต้องดูมั่ง เพราะเราก็เป็นทหารมาก่อนก็รู้อยู่
ซอฟลง เสียงซอฟลง
อะไรนะ
วันนี้เสียงซอฟลง
อ่ะบางทีพูดแล้วไม่ได้ยินแล้วต้องเขียนได้เลยอ่ะ รู้ใจรู้ใจขนาดนั้นเลยนะเขียนออกมาเป็นเรื่องเป็นราว โอ้โหนิยายมันออกมาเต็มเลย แต่ไม่ได้โกรธอ่ะ ก็ วันเวลาก็พิสูจน์เอง นะ มันมันต้องเอาบ้านเมืองไปให้ได้
จะเหงาไหมคะท่านนายก
โอ้ยจะเหงาอะไร เราก็ยัง เราเป็นคนช่างคิดช่างอ่านช่างอะไรเหล่านี้นะเราก็นิสัยนี้เลิกไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ต้องรู้สถานการณ์ความเป็นมาก็นั่งคิดอะไรเรื่อยๆไม่มีอำนาจไม่มีอะไรก็ก็อ่านคิดเฉยๆเป็นความคิดของประชาชนคนหนึ่ง นะ คนเราเนี่ยนะมันต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้เหมาะสมนะเมื่อไหร่ควรจะเป็นยังไงทำตัวยังไง นะแต่ก่อนทำดุบ้างบ้างอะเพราะเป็นนายกไง ถ้าถ้าเป็นคนอื่นหรือเมืองนอกเขาก็เขา please ใช่ไหม please แต่ว่าร่าง เขาน่าจะส่งพวกนี้ไปอเมริกาหน่อย ไปถามพวกโน้นไปถามแบบถามเราเดี๋ยวมันจะโมโหไหมไม่รู้
หิ้วแน่
โอ้ หิ้วปีกออกเลย
นี่ไม่เคยโกรธอยู่แล้ว
ไปอเมริกาไปถามประธานาธิบดี
อเมริกา
หิ้วด้วยเข้าประเทศ
หลายประเทศเห็นไหมล่ะ
เข้ารั้วเขาก็ไม่เข้าแล้วค่ะ
ตามอ่ะ นี่ไม่เห็นพูดเลย
เข้าประเทศนะ
ตอนนั้นไม่เห็นพูดเลย
ไปเลย
นี่แหละอิสระเสรีเต็มเครื่องกับสื่ออะ
ยังดีกว่า
เพราะนี่คือประเทศไทยใช่ไหม เราไม่เหมือนคนอื่นอย่าลืมอย่าลืมเราไม่เหมือนคนอื่น เพราะยังไงมันคนไทยด้วยกันนะแต่ก็ขออย่างเดียวให้มัน นึกถึงกฎหมายกันบ้างเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อน อย่าทำให้คนอื่นเขานี่เขาเขาไม่ได้ มาร่วมด้วยเขาเดือดร้อนใช่ไหม การใช้อำนาจการใช้กฎหมายก็ต้องระมัดระวังใช่ไหม ว่าไม่ให้มันบานปลาย ไม่เป็นเยี่ยงเป็นอย่างมันก็ต้องมีวิธีการทำทุกวิธีการนั่นแหละแล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม เราอยู่กันตรงนี้ก็คือฝ่ายบริหารเข้าใจไหม ฝ่ายบริหารตุลาการนิติบัญญัติอะไรเนี่ยอัยการศาลนั่น องค์กรอิสระเขาก็มีหน้าที่ของเขาบทบาทของเขากฎหมายของท่านเอง เราไปก้าวล่วงเขาไม่ได้สักอย่าง เราเคารพตรงนี้นะ เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดแล้วกัน เฮ้ย
อ๋อทำไมถอนหายใจเยอะ
จะทำอะไร ไม่ได้มันอิ่ม
อิ่มอิ่ม
นายกงานอดิเรกหลังจากนี้ไปจะทำอะไรคะอย่างบางคนก็ก็
ไม่เรางานเด็กเราก็อ่านหนังสือเลี้ยงหมา
จะเขียนหนังสือไหมคะ
เขียนไหมคะเขียนสักเล่ม
จะเขียนหนังสือ
ก็
ไหมคะ
ไหมคะ
คิดคิดดูก่อน ขอพักสมองเดี๋ยว เพราะมันเจอกับหนังสือมาเก้าปีท่วมหัวหมดแล้ว
แต่งเพลงดีกว่า
ก็อาจจะคิด
ไปพักผ่อน
เขียนกลอนนะ
ไปทะเลนอนกินฟังเสียงคลื่นทะเล
แต่งเพลงสัก
เขาเรียกว่าเขียนกลอนเขียนกลอนเขามีคนมาทำเพลง
อ่า
มันน่าจะเขียนให้มีหนูไปแต่งทำนอง
ให้พี่หนูให้พี่หนูเล่นดนตรี
ดนตรีได้
ให้ให้ท่านนายกร้อง นายกต้องไปซ้อมร้องเพลงแล้วค่ะ
หนู ชอบทุกเพลงอ่ะ เพลงยุค อ๋อเพลงยกแต่ก็ชอบทุกเพลงอ่ะเพราะมันมันมันเพลงที่เรามีความหมายสำหรับเรานะ เราไม่ต้องการจะให้ใครมาเป็นกวีไม่ใช่ เราเคย เราเคยทำได้มาแล้วก็ทำเด็กๆแล้วก็คุณแม่ก็สอนโน่นนี่ต้องของไทยเราก็ก็เรียนได้ดี พอมันมีแต่งเรื่องบทกลอนบทกวีใช่ไหมอยู่กับถามทีก็พูดขำๆไปบ้างตลกตลกไปบ้าง นะเล่าเรื่องให้มันร้อยเรียงออกมา อบรมทหารประชุมทีทหารโดยเฉพาะทหารเด็กๆเนี่ยเขาต้องต้องให้เขาลุกรบ นะท่านก็ดุบ้างอะไรบ้างตลกบ้างอะไรบ้างก็พูดได้สองสามชั่วโมงอ่ะวันๆอ่ะ ต้องเร้าให้เขามีจิตใจในการสู้รบทหารเนี่ย ถ้าเขาแฝง อะไรล่ะ เอานอนยุบยาบยาบถึงเวลาสนามรบมันสั่งมันทำอะไรไม่ได้ ต้องการแค่นั้นแหละ
อัลบั้มอัลบั้ม
ตอนนี้ก็เท่าไหร่
ได้แล้วใช่ไหม
ประมาณเจ็ดบ้างเจ็ดหรือสิบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาออกซิงเกิลได้แล้วค่ะ
ขาดอีกสองเพลง
ยังไม่มีคนมาขอไง
<laughs>
นั่นมาจากหัวใจของเรา ล่างๆไว้บางทีเขาก็เก็บๆไปไปใส่ทำนองเขาว่ามา ถ้าฟังแล้วพอได้ก็โอเค บางทีมันก็ คือถ้าเพลงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใช่ไหมหนูเวลาเขาแต่งเนี่ยเขาจะแต่งแล้วก็ พร้อมทำนอง
ครับ
หรือไม่เอาทำนองที่มันเพราะๆออกมาก่อนแล้วใส่เนื้อทีหลัง ถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยของเรามันเนื้อมาก่อนแล้วทำนองมาทีหลังมันก็ต้องบิดต้องแก้ใช่ไหมเพราะเราเขียนในรูปของกลอนไงมันโยงนี่โยงนี่กลอนแปดกลอนสี่สุภาพอ่ะ เธอไปดูในส่วนของเพลงใหม่ๆที่ไม่ฮิตแต่เนาะ ไม่ไม่คล้องจองอ่ะแต่เขาใส่ทำนองออกมาก่อนให้มันเพราะแล้วถึงจะเอาเนื้อใส่
เนื้อทีหลัง
มันคนละอย่างกัน
เพลงไหมคะ
ท่านนายกคะมีสักเพลงไหม
ลองร้องสักเพลงไหมคะเอาเพลงที่แบบร้องตอนอารมณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยท่านนายก
จำเนื้อไม่ค่อยได้ ไม่ได้จำเนื้อไม่ค่อยได้
อ่ะเดี๋ยวช่วยร้องก็ได้
ร้องอะไรทุกเพลงอ่ะจำเนื้อไม่ค่อยได้
มีคนแซวว่าอยู่อยู่เก้าปีแต่แต่มีเพลงบอกว่าขอเวลา
นั่นแหละไอ้นี้ยังไม่ได้ไม่เลิกเธอเนี่ย
เอาเพราะนะเพราะ
ตอนแรกก็คือตอนนั้นตอนนั้นก็ก็คือว่ามันก็ จริงงั้นจริงๆ
เนี่ย
ก็ไม่ได้คิดมาถึงวันนี้หรอก
ค่ะ
เธอก็รู้ว่า มันเข้ามายังไงสถานการณ์เป็นยังไง ถ้ามันเรียบร้อยฉันก็ไปนานแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหามันก็ไป ก็ไม่ตั้งใจอยู่มาถึงขนาดนี้หรอก ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดีแล้ว
ก็ถือว่าทุกอย่างก็โอเคคราวนี้อย่าลืมว่าสี่ปีแรกกับสี่ปีหลังสี่ปีหลังเราเข้ามาด้วยอะไรล่ะ ไม่ใช่สี่ปีแรกก็พูดอยู่นั่นแหละไม่ยอมเลิกกันที แล้วจะไม่ยอมไม่พูดกลับไปบ้างมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นน่ะเราไม่เกี่ยวกับการเมือง เราดูบ้านเมืองให้เรียบร้อย ไม่มีการใช้ความรุนแรงต่อกันนั่นแหละก็เป้าหมายก็มีแค่นั้นเอง
ตอนนี้กลายเป็นรัฐบาลปรองดองสมานฉันท์ไปแล้วค่ะ
มันไม่ใช่รัฐบาลปรองดองทุกคนมันต้องปรองดองกันเอง เราก็มีส่วนร่วมให้เกิดการปรองดอง ทำมีส่วนร่วมคือคือ ก็เลือกตั้งว่าไงก็ว่ากันตามมาสิประชาธิปไตยไม่ใช่หนูฮะ เออจะไปสั่งใครปรองดองได้ไหมเนาะ ยกคนเดียวสั่งได้เหรอ ฮะ
เพราะเธอคือเพราะเธอคือประเทศไทยหรือว่า
เพลงสะพาน นั่นคือใจเรา
อ่า อ่า
มาจากไหนรู้ไหม
นี่ค่ะ
สะพาน
รู้ไหมว่ามาจากไหน ความเป็นมาเพลงนี้มาจากไหนรู้ไหม แรงในใจเราคืออะไรรู้ไหม Bridge over troubled water
โอ้โห
เราก็ดูภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็แต่งให้มันทำนองนั้นน่ะ
ไซมอน
Bridge over troubled water ข้าม สายน้ำที่เชี่ยวกราก เป็นสะพานให้คนเขาเหยียบย่ำข้ามไป นั่นแหละคือเรา
เดินดัง
ใช่ใช่ใช่
ความหมาย
ดัง
เอาออกมาดิจะได้ยิน ลำโพง ก็จำเนื้อไม่ได้หมด
เออโอเค
ใจ ต้องแม่น้ำเชี่ยวกราก อุปสรรคอันแสนยิ่งใหญ่ จะผ่านไป พ้นทุกภัย เช่นไร อย่าเพิ่งท้อแท้ฉันไม่เคยจะท้อถอย สองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฉัน ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน ให้เธอข้ามไปความเย็นสดใส ไม่ไกล ที่ฝันไว้
ใช้คอร์ดอะไรคะ เพลงนี้คอร์ดอะไร
นี่นี่นี่เขาบอกว่า
อยู่ที่เสียงผู้ชายหรือผู้หญิงร้อง
เนี่ยเดี๋ยวพอเมื่อกี้มันมีอยู่คำเมื่อกี้อะไรนะ อีกไม่นานเดี๋ยวโดนอีกฉันโดนอีก มันคนละอีกไม่นานตรงโน้น
เป็นมุกฮาเป็น
นี่คืออีกไม่นานคืออุปสรรคไม่ได้พ้นไป
คนละตอนกัน
ค่ะ
ไม่ได้ว่าเวลาเราไม่ได้มองตรงนั้นเราหมายว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
ถ้ามันผ่านเร็วเราไม่ต้องรับผิดชอบเราก็ไปเร็วแค่นั้นเอง คราวนี้ในเมื่อมันกลไกทางการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญ เขาทำมาเราก็ก็ต้องอยู่อ่ะ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการอย่าไป ทุกคนก็มองอำนาจอำนาจ ถามพี่หนูใช้อำนาจอะไรบ้างน้อยแค่ไหน อำนาจมันต้องทำในสิ่งถูกต้องอำนาจมาพร้อมความรับผิดชอบ
อืม
อะไรสำคัญผมก็บอกกับครมทุกครั้งอ่ะ อำนาจทุกคนอยากจะมีอำนาจแต่อำนาจมันต้องมีมาพร้อมความรับผิดชอบไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะไม่ดีนั่นแหละคือการใช้อำนาจถ้าไม่ถูกมันก็มีปัญหา ผมก็พยายามระวังมาเก้าปีแล้วทุกคนในครมก็ระวังมาด้วยกันผมก็ขอร้องกันแล้ว นะว่าบ้านเมืองมันสำคัญกว่าอย่างอื่น หลายอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกันนะความคิดแบบทหารผมด้วย แล้วเราก็อยู่กับการเมืองมาหลายปีมา สี่ปีหลังสี่ปีแรกมันก็มีอยู่ละ เราก็ต้องสร้างสรรค์การทำการเมืองที่มันสร้างสรรค์ ถ้ามัน คนมันแยกกันมากๆมันอันตรายถูกไหม มันต้องมีหลักพื้นฐานสำคัญคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไว้ก่อนแต่จากนั้นจะจะยังไงก็ไปว่ากันมาแต่ถ้าแยกเป็นกลุ่มๆไฟๆเนี่ยมันมันมันจะเดินหน้าไม่ได้ วันหน้ามันก็เป็นอะไรกับลูกหลานของท่านนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่แน่นะเขาอาจจะดีก็ได้นะใช่ถูกไหม ถ้าไปพูดมากเลยก็กลายเป็น เราไม่มีอำนาจอะไรอยู่แล้ว ไม่เคยคิดว่ามีอำนาจเอางี้ดีกว่า ทุกอย่างอำนาจก็มาโดยความรับผิดชอบทุกอย่างก็มาตามขั้นตอนทุกอย่างมาด้วยระเบียบข้อบังคับกฎหมาย ไม่อยู่ดีจะไปสั่งเฮ้ยทำแบบนี้ทำไม่ได้ทำเป็นผมไม่เคยสั่งทำได้ทุกคน มีแต่ว่าไอ้ดำริไปเรื่องนี้เป็นนโยบาย ไอ้เรื่องนี้มันมันควรจะทำไหมทำได้ไหมอ้าว เห็นชอบร่วมกันอ่ะกิจการไปตรวจทานที่มันถูกต้องไหมเลขาเลขาก็ตรวจทั้งหมดอ่ะ อ่าถ้าอย่างนี้นะโอเค มันต้องตอบคำถามให้ทุกมิติ แต่ถ้าใช้แบบ มากเกินไปมันก็อันตรายแต่ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว หมดยังอ่ะ
แต่ท่านนายกคิดว่ามาถึงมาถึงมาถึงจุดนี้แล้วทุกอย่างและที่เดินต่อไปข้างหน้ามันจะเรียบร้อยแบบ
ท่านนายกคะ
ถามผม
ด้วยดีเลยใช่ไหม
นี่ฝ่าคนนี้เขาเดินนี่
อันนี้มทหนึ่งต้องงาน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 หนักงานใหญ่อยู่แน่นอนแล้วค่ะ
คนนี้ก็ในคณะน่ะ ก็มันมันจริงๆว่ามันต้องไปย้อนดูว่ามันมีอะไรอยู่แล้วบ้างเนาะหลายๆอย่างพูดมาบางทีมันก็มีอยู่แล้ว ผมเป็นประเด็นหลักๆของการกระจายอำนาจบ้างอะไรบ้างอะไรไปบ้างมันนี่มันมีสภาเนี่ย แล้วหนูเขียนไว้อะไรก็ไปถ้าจะทำได้ก็ต้องไปแก้อะไรกันเยอะแยะก็ไปทำทำได้ก็ทำไป แล้วทำมันเกิดประโยชน์ยังไงแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ อาจจะดีก็ได้ผมไม่รู้ ไม่มีความคิดเห็นโนคอมเมนต์ที่พูดเนี่ย
ท่านนายกคะ ฝากอะไรถึงชาวเน็ตที่เขาอาจจะไม่ได้เจอท่านในช่วงระยะที่ท่านไม่ได้เป็นนายกแล้วค่ะ
ก็ฝากความรักความคิดถึง แล้วก็ไม่โกรธเคืองใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะชมจะรักจะชอบไม่ชอบจะด่าจะว่า เพราะว่ามันเป็นโลกของโซเชียลเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องมี ภูมิคุ้มกันบ้างนะบางที คือไม่รู้จักใครก็แล้วแต่แต่ฟังมาแล้วเขาเกลียดเขาเกลียดด้วยเขาเกลียดเขาเกลียดด้วย คือมันต้องมีเหตุมีผลนะเราว่า ไม่งั้นไม่ได้อยู่ไงใช่ไหมหนู เออถ้าทุกคนบิดเบี้ยวไปหมดกฎหมายอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไม่ได้ละอันตรายสำหรับประเทศนะพวกพวกเราก็ด้วยนะ ช่วยช่วยกันแล้วกัน
ที่เวลาท่านนายกอ่านโซเชียลแล้วอันไหนที่แบบจี๊ดโดน
มันจี้ทุกอันแหละ ก็ไม่เป็นไรเขาลงความคิดเห็นไอ้คนที่ไม่คนที่เขาว่าเขาชมก็มี วันหลังก็ไม่อ่านที่ด่า มันก็หายไป จากโทรศัพท์เหมือนกันเนาะ แสดงมีใช้เครื่องมือไว้พวกนี้
ถามว่าท่านนายกจะเปิดคอมเมนต์ได้หรือยังคะ
อะไร
จะเปิดคอมเมนต์ในโซเชียลหรือยังคะ
ยังยังยัง รวมๆแล้วจี๊ดหมดอ่ะ ไอ้นี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้ว
ท่านนายก ท่านนายกเล่นโซเชียลเนี่ยค่ะหมายถึงว่าท่านนายกใช้แอปอะไรบ้างแบบ Facebook TikTok อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เคยทำเอง เพราะไม่ชอบเพราะไม่ชอบเนี่ยมัน
โอ้ถ้าอย่างนี้
จะเล่นจะเล่นทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้เจอนายกในโซเชียลแล้วดิ
เล่นทำไมอ่ะ
ติดตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาก็ดูดิดูอ่ะดู ไม่ตอบโต้ มันไม่ใช่เวลาที่จะไปตอบโต้แล้วอยากจะเขียนอะไรก็เขียนมาจะก็อ่านไป
แต่จะหยิบมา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 ไถดูบ้างอะไรอย่างนี้ไหมคะท่านนายก
เอ้ยมันก็ต้องดูนะมันไม่ใช่เฉพาะไอ้ไอ้คอมเมนต์พวกนี้มันดูเรื่องความการพัฒนาโน่นเนี่ยเขาก็คนเขียนมันก็มีนะ หน่วยงานเขาก็เขาก็อะไรล่ะโพสต์ออกมาอะไรมาถึงความเข้าหน้าความเป็นจริงข้อเท็จจริงเขาแถลงหมดแล้ว อ่านที่มันเป็นประโยชน์บ้างถ้าอ่านเรื่องทะเลาะเบาะแว้งโกรธกันเกลียดกันบางทียังไม่รู้จักหน้ากันเลยมันโกรธได้ไงยังไม่รู้เลย เพราะว่าสังคมบูลลี่ไปแล้วอ่ะ คำว่าประชาธิปไตยมันก็ต้องเป็นประชาธิปไตยที่มันมีรูปแบบ ของเรามันก็ ของสากลด้วยของเราด้วยบริบทประเทศไทยเป็นยังไงอัตลักษณ์เราเป็นยังไงความเป็นมาของเราเป็นยังไง ใช่ไหมถ้าเราไม่มีตรงนี้เราจะลองไปคิดคิดดูถ้าเราไม่มีมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมบ้านเมืองมันจะสงบกว่านี้ไหม การบ้านเมืองได้รับการพัฒนาไหม บ้านเมืองเราก็มีคนหลายระดับหลายรายได้ใช่ไหม การพัฒนาโดย ใช้งบประมาณอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่เพียงพอมันก็ต้องไปดูเรื่องการปรับวิธีการต่างๆซึ่งเราก็พยายามเดินมาเนาะ อ่าก็คอยดูแล้วกันฉันก็คงทำอยู่แล้วล่ะ
ท่านนายกขา
ถ้าอนาคตเมื่อชาติต้องการจริงๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยท่านพร้อมไหม
อะไรนะ
พร้อมกลับกลับมา
สมมุติว่าชาติต้องการจริงๆไม่สมมุติ
ไม่สมมุติไม่สมมุติ ไม่สมมุติสมมุติในสิ่งที่ดีสมมุติมันต้องสมมุติว่ามันไปได้ด้วยดี ก็สมมุติให้มันดีดิถ้าเราสมมุติให้มันดีมันก็ดีแหละสมมุติไม่ดีมันก็ไม่ดีทุกทีอ่ะ
ท่านนายกคะท่านนายกประทับใจอะไรกับเรือลำนี้ที่พายมาถึงตรงนี้อะค่ะ
เหมือนมาส่ง
ก็ความรักความสามัคคีความเข้าใจว่าเราเราทำหน้าที่เพื่อใคร เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเพื่อสถาบัน อะไรต่างๆก็ตามที่ทำได้โดยเร็วก็เร่งดำเนินการไปอันไหนที่อยู่ในกระบวนการขั้นตอนก็ ก็ต้องทำต่อ นะหลายอย่างมันติดขัดข้อกฎหมายที่มันยังไม่เรียบร้อย ยังไม่รับอนุมัติออกมาเป็นกฎหมายมันก็ยังทำไม่ได้นั่นแหละก็ก็ก็ทำกันต่อไป
หลังหลังจากนี้
มันมีแค่นี้แหละ
หลังจากนี้คือไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกแล้วเนี่ยหวังอะไรกับเรือลำใหม่ที่ที่กำลังจะมาดูแลประเทศ
แล้วพวกเราหวังไงล่ะ
ก็อยากให้ประเทศมันเดินหน้า
สื่อหวังไงล่ะ สื่อหวังว่าไงประชาชนหวังว่าไง
ให้ประเทศเดิน
พัฒนาประเทศ
อ่าก็หวังแบบเธอแหละ
หน้า
จะไปหวังอะไรเลยจะไปคุมอะไรใครไปเขาหรอก
ถ้าสมมติว่า
ไปไงวันนี้ตอบวันนี้พอได้ไหมพอจะได้ไหม ตามช้างตอบม้ามั่ง
ท่านนายกคะจากนี้ไปท่านนายกจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องชาติบ้านเมืองไหมคะพอไม่มีตำแหน่งแล้วเพราะผู้นำหลายคนเวลาที่แบบพ้นจากตำแหน่งก็ยังแสดงความเห็น
ก็มันก็ไปดูว่ามันควรหรือไม่ควรเราไปดูก่อน นะ เราไม่อยากให้ความขัดแย้งมันมันมันมากกว่านี้ ทุกวันมันก็มีกันอยู่แล้วก็อยู่ที่พวกเราช่วยกันทำให้บ้านเมืองมันสงบอะนะ แต่ก่อนมันไม่มากเท่านี้เพราะวันนี้มีมีโซเชียลมีอะไรออกมาตอนนี้ไง ทุกคนก็แสดงความเห็นได้หมดอ่ะ
ท่านนายกดูแล้วบรรยากาศคิดว่าน่าจะสงบดีใช่ไหมคะ
เฮ้ย มันก็ต้องหวังอย่างนั้นแหละมั้งคนจะดูก็เป็นเธอนั่นแหละไม่ใช่ฉัน
ถ้าความขัดแย้งมันจะกลับมาอีกครั้งมันจะเกิดเพราะอะไรอะคะท่านนายก
ไม่รู้ไม่ทราบ ก็พูดอยู่นี่ไงไม่ให้มันกลับมาไม่อยากให้กลับมาก็แค่นั้นในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่ง ใช่ไหมเราก็เป็นประชาชนแล้วล่ะแล้วผมคิดว่าประชาชนทุกคนก็ไม่อยากให้อะไรกลับมาแบบเดิม ย้อนกลับไปดูก็แล้วกัน ก็แค่นั้นเอง อะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันเกิดมาแล้วเสียหายก็อย่าไปทำมันอีก นั่นเขาเรียกประวัติศาสตร์ ไม่เรียนรู้แล้วจะจะอยู่กันยังไงเราวันนี้มันน่าละก็
เก้าเก้าปีเต็มมีสักวันที่ท่านนายกประทับใจอะไรบ้างคะพอจะ
ทุกวัน
มีทุกวัน
มีทุกวัน
เรื่องเหตุการณ์ไหนที่ประทับใจที่สุดคะ
เหตุการณ์เหรอ เหตุการณ์จำไม่ได้มีเป็นพัน ไอ้ที่ประทับใจมากที่สุดคือการประชุมคอรอมอที่เป็นคอรมอทุกสัปดาห์ ทุกคนเห็นชอบรวมกันทุกคนเสนอโครงการที่เข้าอยู่ในกรอบของที่เราวางไว้เรื่อง ที่เราวางเรื่องปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาติมันก็ต้องเดินไปตามนั้นนั่นแหละ ทุกอย่างไม่ได้ไปบีบรัดใครสักอย่างมันก็อยู่ในหกข้อนั่นแหละ มันเป็นหัวข้อใหญ่ๆซึ่งหลายประเทศเขาก็ใช้เขาก็ทำ ไม่ใช่ว่าร่างไว้เพื่อสืบทอดอำนาจไม่ใช่ไปอ่านดูสิ บางครั้งก็ไม่เคยอ่านอ่ะ แต่วิจารณ์ได้เป็นหน้าๆแหละไม่รู้เหมือนกัน
ท่านนายก
มันจะได้ทำได้แล้วมันมันมันเรื่องของการจัดสรรงบประมาณไม่ได้ลงในกล่องของมันให้ได้มันจะได้ไปพร้อมๆกันบางอันบางอันก็ต้องเร่งด่วนมากหน่อย ใช่ไหม
เก้าปีท่านนายกว่าทำทำได้สำเร็จ พึงพอใจแค่ไหนสำหรับตัว
ก็เกินครึ่งนะ เกินครึ่งบางอย่างมันยากบางอย่างมันติดกฎหมายกฎหมายเสนอไปก็หลายอย่างมันยังไม่ออก ก็เรื่องของสภาอาจจะยังไม่เข้าใจก็ทำกันต่อไปที่ อย่างน้อยก็น่าจะเกินห้าสิบหกสิบบางอย่างก็แปดสิบเก้าสิบอะ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องการแพทย์สาธารณสุขมันก็เดินหน้าไป เยอะแล้วละแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โครงการไหนที่ท่านนายกประทับใจมากที่สุดนะคะแล้วก็ภูมิใจ
อะไร
อ่านโยบายโครงการไหนของรัฐบาลที่ผ่านมารวม
ภูมิใจ
ก็ทุกโครงการอ่ะ
มันต้องมีอันสักอันที่แบบ
สร้างพื้น
ไม่มี
ถูกใจมาก
ฐานไหมคะโครงสร้างพื้นฐานรถไฟ
ทุกทุกคนเพราะ เพราะทุกกับทุกโครงการมันมันผลประโยชน์ประชาชนไม่ใช่หรือ ก็ประชาชนกลุ่มหนึ่งเขาพอใจเขาได้รับการบริการได้รับการใช้เขาก็ชื่นใจเขาก็ชอบคนไหนยังไม่ไม่ได้เขาก็รอวันหน้า คนเรามันมีหลายอาชีพหลายรายได้นะจ๊ะ หลายพื้นที่ ทุกคนก็อยากได้หมดเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่ในเมื่อเขายังไม่ได้เขาก็ต้องคอย เราก็อุตส่าห์เราไม่ใช่อุตส่าห์เราก็คุยกันแล้วเราทุกอย่างมันมีแผนงานเดินหน้าไว้หมด มันถึงบอกว่าทุกห้าปีห้าปีเป็นควรจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างใช่ไหมล่ะตรงนี้ก็ไปหาวิธีการโครงการงบประมาณเข้ามา ก็ผ่านการคัดกรองกลั่นกรองมันก็ทำได้ พอมาคือประชาชนเขายอมให้ทำไหมเรา เขายอมให้ทำเขาก็ทำได้หมดอ่ะปัญหาคือมีโครงการแผนโครงการแล้วบางทีก็ ประชาชนไม่เห็นชอบไม่ยินยอมนั่นแหละเธอก็ต้องไปสร้างความเข้าใจเขาสิจ๊ะเนาะ
ถ้าหลังจากนี้ประชาชนอยากเจอท่านจะได้เจอที่ไหนอะ
ไปเดี๋ยวภารกิจไปแล้ว
ขอถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายกคะเดี๋ยวนักข่าวขอถ่ายรูปกับท่านนายกหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ไปไปแล้ว